สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับวันนี้ครับคุณลูกค้าผมพามาชมนะครับเป็นเคาน์เตอร์นะครับวางทีวีนะครับสไตล์แบบมินิมอลนะครับสีเสี้ยนขาวไม้สักแท้ทั้งตัวนะครับสวยมากนะครับเป็นสินค้าใหม่เช่นเคยครับคุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาเลยนะครับต้องบอกว่าหลังนี้เป็น เคาน์เตอร์วางทีวีรูปแบบใหม่ล่าสุดของทางร้านเลยนะครับสไตล์แบบมินิมอลนะครับขาเป็นแบบอย่างที่เห็นเลยครับคุณลูกค้าแล้วก็ด้านบนทรงเป็นโค้งมนนะครับสไตล์แบบแคปซูลนะครับตัวนี้สวยมากๆเลยเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ก็เลยขออนุญาตพามารีวิวกันนิดนึงนะครับเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ขนาดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะความลึกก่อนคุณลูกค้าลึกหน้าถึงหลังอยู่ที่50เซนยาวซ้ายไปขวาอยู่ที่1เมตร20ครับความสูง top บนถึงพื้นล่างอยู่ที่80เซนติเมตรครับความหนาของไม้เนี่ยต้องบอกว่ารุ่นนี้หนามากคุณลูกค้าฟังเสียงได้เลยนะครับเนี่ยขออนุญาตนะครับ เนี่ยครับไม้หนามากนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยคุณลูกค้าแล้วก็ลิ้นชักเนี่ยผมให้ดูความหนาไม้นะครับหนามากๆนะครับรุ่นนี้แล้วที่สำคัญคุณลูกค้าด้านในนะครับเราเก็บรายละเอียดทำเป็นสีเสี้ยนให้ด้วยนะครับปกตินะครับบางรุ่นนะครับแต่ก่อนเนี่ยจะไม่ได้ทำนะครับด้านในตอนหลังเราใส่รายละเอียดให้หมดด้านในสวยเหมือนด้านนอกเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นเขาเรียกว่าไม้สักทั้งหมดนะคุณลูกค้าด้านในเนี่ยเราก็ทำเป็นสีเสี้ยนขาวทั้งหมดให้ด้วยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับด้านขวามาตอนครับลงด้านข้างเนี่ยจะมีลิ้นชักด้วยกันถึง3ลูกนะครับเนี่ยครับ ด้านในผมทำสีให้หมดนะครับ เนี่ยครับลิ้นชักนะครับแล้วด้านข้างของลิ้นชักเนี่ยเป็นรางเขาเรียกว่ารางเหล็กนะครับใช้งานง่ายนะครับลื่นใช้งานง่ายมากนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ1ช่องเนี่ยคุณลูกค้าเป็นบานเปิดนะครับมีกุญแจล็อกให้นะครับ1ตัวนะครับอันนี้ล็อกอยู่นะครับแล้วก็หมุนเปิดปุ๊บนะครับเปิดออกมานะครับเนี่ยครับด้านในเราเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับคุณลูกค้าทำสีเสี้ยนขาวให้ด้วย ชั้นนะครับด้านในสามารถถอดได้นะครับคุณลูกค้าเนี่ยครับยกถอดชั้นออกได้ก็คือเป็นช่องใหญ่1ช่องได้เก็บของใหญ่ได้หรือว่าคุณลูกค้าจะใส่ชั้นเพื่อว่าแบ่งนะครับก็ได้ใส่ของเล็กๆได้จุขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็เนี่ยครับที่สำคัญด้านในคุณลูกค้า เราทำสีให้หมดนะครับเป็นสีเส้นขาวทั้งหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าเราก็ด้านล่างขาเนี่ยสวยมากนะครับเป็นสไตล์ของเขาเลยนะครับแบบมินิมอลนะครับ เล็กๆน่ารักมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวนด้านข้างให้ดู นะครับอันนี้ผมถ่ายอยู่ในร้านนะครับคุณลูกค้า เขาเรียกว่าสีหรือว่าแสงเนี่ยอาจจะทึบนิดนึงนะครับแต่ตัวจริงเนี่ยสวยมากเลยนะครับคุณลูกค้าขาวแล้วก็ลายไม้สวยชัดเจนมากนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นเขาเรียกว่าเริ่มอยู่ที่ 12,500 บาทครับเป็นสินค้าใหม่รูปแบบใหม่เข้ามาเลยนะครับคุณลูกค้าเมตร20 เซนนะครับสไตล์แบบมินิมอลนะครับความลึกอยู่50 50นี่ถือว่าลึกมากนะครับคุณลูกค้าวางทีวีวางเขาเรียกว่าจัดสไตล์แบบน่ารักน่ารักครับสไตล์แบบมินิมอลนะครับจัดคู่กับต้นไม้เขียวๆเนี่ยสวยมากเลยนะครับสีเสี้ยนขาวของไม้สักนะครับก็ประมาณนี้เลยครับผม ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับทางเพจปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับเพจ Facebook ฝากด้วยเลยครับคุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube Channel เนี่ยฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยครับคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆเดี๋ยวผมพามารีวิวแบบนี้เป็นประจำครับเดี๋ยวก็ นะครับพามาชมอยู่ตลอดอันนี้ขออนุญาตเนาะแพนกล้องให้ดูแบบว่าโดยรวมนิดนึงนะครับท่านใดสำหรับที่ไม่เคยมาเที่ยวชมที่ร้านนะครับสินค้าหลากหลายกว่า100รายการคุณลูกค้าครับท่านใดสะดวกนะครับมาเที่ยวมาชมสินค้าที่ร้านได้เลยครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าวันนี้นะครับไฮไลท์ของเราคือตัวนี้ครับเคาน์เตอร์วางทีวีสไตล์มินิมอลครับน่ารักแล้วก็สวยมากตัวจริงไม้แท้ทั้งตัวนะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับวันนี้ก็ผมก็พามารีวิวประมาณนี้เนาะขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับผมก็จากกันไปเช่นเคยครับขอท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงนะครับดูแลสุขภาพกันทุกท่านเลยครับช่วงนี้โควิดระบาดนะครับค่อนข้างหนักเลยนะครับฝากเป็นกำลังใจทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคุณลูกค้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ